ความโชคดีของคนเราไม่ได้อยู่ที่คุณเจอเรื่องดีมากแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณทนเรื่องร้ายได้เท่าไหร่ เพราะชีวิตจะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายสลับกันไป ถ้าทนเรื่องร้ายไม่ได้ ก็ไม่มีโอกาสอยู่ต่อ จนได้เห็นเรื่องดีๆ สวัสดี หนีห่าว สวัสดีทั่วไทย สวัสดีไปทั่วโลกนะคะ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่อีพาย Channel หนึ่งช่องกับ YouTube ตรงนี้ ที่คุณคุณสามารถรับชมเราได้ทั่วไทยทั่วโลก ก่อนอื่นขออนุญาตขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเรา ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ ขอบพระคุณยิ่งยิ่งนะคะ บ่ได้ลืมเจ้าค่ะรอยยิ้มสร้างสุขให้คุณรวมถึงคนใกล้ตัวได้ วันนี้หยิบบทความดีๆ มาฝากคุณคุณเช่นเคย ว่ากันว่าเมื่อตอนที่นกยังมีชีวิตอยู่ มันจะกินมดเป็นอาหาร แต่เมื่อมันตาย มันก็จะถูกมดกินเป็นอาหารเช่นกัน ว่ากันว่าต้นไม้หนึ่งต้น สามารถทำเป็นไม้ขีดไฟได้เป็นล้านล้านก้าน แต่ไม้ขีดไฟเพียงหนึ่งก้าน ก็สามารถเผาต้นไม้ได้เป็นล้านล้านต้น เช่นเดียวกัน ฉะนั้นอย่ามองข้ามคนที่ด้อยกว่า เพราะหลงตัวเก่าหรือหลงตัวเองว่ายิ่งใหญ่ อย่ามองข้ามลูกค้ารายเล็กๆ ไม่เห็นคุณค่าของพวกเขา เพราะสักวันหนึ่งเขาอาจจะกลายเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเราก็ได้ อย่าคิดว่าเราแข็งแรง ไม่มีวันเจ็บป่วย เพราะอายุยังน้อย บ่ได้ลืมเจ้าค่ะ โลงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่ แต่มีไว้ใส่คนที่ตายแล้ว อย่าคิดว่าฉันรวย ใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย สักวันเงินเพียงหนึ่งพันอาจมีค่ามากมายในวันที่ตกอับก็ได้ ใช้ชีวิตอย่างคนรวยไม่มีวันรวย ใช้ชีวิตเยี่ยงคนจนไม่มีวันอับจน อาม่าพูดให้ฟังบ่อยๆ ไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิต ใหญ่ได้ก็เล็กได้ รวยได้ก็จนได้ แข็งแรงได้ก็ป่วยได้ เกิดได้ก็ต้องตายได้ ทุกคนไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า อย่าหลงตัว อย่าลืมตัวและที่สำคัญ อย่าประมาทกับชีวิต กลางวันดื่มน้ำให้มาก กลางคืนดื่มน้ำให้น้อย วันหนึ่งดื่มกาแฟไม่ควรเกินสองแก้ว เรื่องที่ควรลืมสามเรื่องคือหนึ่งอายุ สองเรื่องที่ผ่านมาแล้ว สามเรื่องที่จะกล่าวโทษคนอื่น สิ่งที่ควรมีสี่อย่าง หนึ่ง มีคนที่รักคุณด้วยความจริงใจ สอง มีเพื่อนที่รู้ใจ สาม มีงาน มีการทำ สี่ มีบ้านอยู่ สิ่งที่ไม่ควรทำหกอย่าง หนึ่ง หิวแล้วไม่ยอมทาน สอง หิวน้ำไม่ยอมดื่ม สาม ง่วงไม่ยอมนอน สี่ เหนื่อยไม่ยอมพัก ห้า ไม่สบายไม่ยอมรักษา และหก แก่แล้วค่อยคิดเสียใจ ความโกรธทำให้หัวใจเราทำงานหนัก ความรักทำให้หัวใจทำงานดี บ่ได้ลืม ทำให้หัวใจนั้นพองโต คือความดี ส่วนความโง่จะทำให้เสียหาย สิ่งที่สูงกว่าเงินเจ็ดอย่าง คือการได้เกิดมาเป็นคน การได้ยนศาสนา การมีกัลยาณมิตรที่ดี การมีความสุจริตเป็นนิสัย การมีใจปราศจากริษยา การมีเวลาให้บุคคลอันเป็นที่รัก และการรู้จักคำว่าพอ สอง สิ่งมีค่า คือกายและจิต บ่ได้ลืมเจ้าค่ะ ของมีค่าสองอย่างของเราคือสุขภาพกายและสุขภาพจิต ทุกข์มีสี่ทุกข์ ทุกข์ที่มองไม่ทะลุ ทุกข์ที่สละไม่ลง ทุกข์ที่แพ้ไม่เป็น ทุกข์ที่ปล่อยวางไม่ได้ สมบัติมีหกสิ่งคือทรัพย์ ร่างกาย ความรู้ ความฝัน ทัศนคติ ความเชื่อมั่น และความกล้าหาญ บ่ได้ลืมนะคะ ให้เราระลึกถึงคุณค่าของตัวเก่าไว้เสมอ หมั่นพูดคุยกับตัวเองบ่อยๆ หิวให้ทาน หิวน้ำให้ดื่ม ป่วยให้รีบรักษา เพื่อตัวเราและช่วงนี้ ภาวะโรคระบาดโควิด สิบเก้า ดูแลตัวเก่า save ตัวเก่า เพื่อตัวเองและคนที่เรารัก ช่วยกันนะคะ สวมหน้ากากอนามัย หากต้องออกจากบ้าน หมั่นล้างมือ บ่ได้ลืมเจ้าค่ะ ด้วยรักและห่วงใยจากใจอีผ้า Channel เลย บ่ได้ลืมนะคะ แหมอย่างหนึ่งอยู่กับปัจจุบัน ไม่คิดถึงอดีต และไม่คาดหวังกับอนาคตมากเกินไป นอนอย่างเต็มที่เพื่อให้อยู่ในสภาวะสดชื่น พร้อมที่จะสู้งานในทุกๆวัน และขาดไม่ได้เลย เน้นย้ำรอยยิ้มสร้างสุข ให้ยิ้มไปได้ยิ้มกลับ ให้รักไปได้รักกลับ มองด้วยรักเจอรักอย่างแท้จริง อย่าประวิงเสียดายกับอดีตที่ผ่านมาเลย เจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านในทุกวันและทุกเวลา สวัสดีเจ้าค่ะ